สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะ เอส ซี เซนเตอร์คาร์ของเบ้งนะฮะแล้วก็วันนี้ผมอยู่กับรถบ้านเข้าใหม่นะครับ รถเก๋งที่ขึ้นชื่อว่าอึดถึกทนนะครับ กับเจ้าตัว Corolla Altis หนึ่งจุด หก จี Auto ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นั่นเองนะฮะตัวนี้เป็นรถบ้านนะครับ ลูกค้ามา turn นะครับ สภาพยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ใครที่กำลังมามองหาอยู่ใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมใน รีวิวนะครับ ก็รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่อง เอส พี Car หนึ่งแปดหก ของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับ อันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ กับเจ้าตัว Corolla Altis นะครับรถสวยมากนะครับคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อย่างที่บอกต้นคลิปนะฮะว่าเป็นรถบ้านนะครับผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับค่าตัวนะครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับนะเครดิตดีนะครับ ก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ลูกค้าที่มีรายได้นะครับ อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน บาทนะฮะออกคนเดียวได้เลยนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์ก็แสนกว่าโลนะครับ ได้เป็น push start นะครับสเกิร์ตรอบคันและได้เป็นตัว Minor Change ด้วยนะครับ สวยๆ ไฟหน้านะครับ ฮาโลเจนนะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ตัวรถเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะการันตี body โครงสร้างนะครับ สวยๆ นะครับ ใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับ ได้เป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ นะล้อแม็กสี่ two-tone ขอบ สิบหก แบบนี้นะครับ นะฮะสวยๆ ยางดอกลึกๆเลยนะฮะดิสเบรกนะครับ ตัวเครื่องจะเป็น Duo วี วี ที ไอ นะฮะบอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันประมาณ สิบห้าจุดห้า โลต่อลิตรเลยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ ภาษีพรบต่อเรียบร้อยนะครับ นี่นะ ดูตัวรถนะครับ ทรงดีมาก ทรงสวยมากนะครับนะ ภายในก็จะได้เป็นสี two-tone นะครับ นี่นะฮะภายในสี two-tone แบบนี้ ตัวรถจะเป็นโมเดลนะฮะปี สิบหก นะฮะเดือนธันวานะครับผม จด สิบเจ็ด นะคันนี้นะครับ นะสวยๆ เกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับ เบาะหนังสวยๆ นะครับ ลูกค้าคนเก่าไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ อันนี้เขามา turn นะครับ Fortuner นะครับ ไปนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ มีที่ชาร์จไฟด้านหลังพวงมาลัย multi นะครับ แอร์แบ็กเจ็ดใบนะ ตัวนี้แอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ ด้านท้ายอย่างหล่อนะ ติด diffuser มา สปอยเลอร์มานะครับ นี่เลยนะฮะ สวยๆเลยนะฮะ ด้านหลังกว้างๆนะครับ ตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ตน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับเลย นะครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะยางอะไหล่ต่างๆอยู่ครบนะครับ นะอยากให้มาดูรถอยากให้มาทดลองขับดูนะฮะคุณลูกค้าบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับร้านตั้งอยู่ที่หกสิบสี่ซอยเสรีไทยหกสิบสี่นะครับท้ายซอยนะครับเปิดทุกวันเวลาเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ สำหรับลูกค้าที่แบบอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถออกได้เหมือนกันนะฮะ นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยคันนี้เลขไมล์แสนสี่นะครับ นะมี push start มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ <coughs> มาให้นะครับผม นี่กระจกไฟฟ้านะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนะครับ ตัวเครื่องจะเป็นตัวรหัส สอง แซด อาร์ นะครับนะ ดูน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะฮะแก้มเดิมนะครับ รถไม่มีน้ำท่วมจมน้ำแน่นอนนะฮะ นี่เม็ดอาร์ตสวยๆเลยเห็นไหม แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับ นะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะถ้าใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อหาผมได้เลยนะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้ อ่าโคลาติสนะครับ หนึ่งจุดหก จี อึดถึกทนนะฮะต้องยกให้เขาเลย เป็นยังไงกันบ้างนะฮะคุณลูกค้า ที่ผมรีวิวเมื่อกี้นะครับถ้าสนใจยังไงนะครับชอบยังไงก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผ่อนก็อยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะฮะอ่าผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วก็ได้เป็นรถที่แบบน่าใช้งานมากนะครับสวยๆเลยอยากเข้ามาดูรถมาทดลองขับนะครับเข้ามาได้ที่เสรีไทยหกสิบสี่นะฮะท้ายซอยเปิดบริการทุกวันเลยเวลา เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับก็สนใจยังไงนะครับติดต่อมาเลยตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมา เอส พี Center Car ของเบ้งนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ